เราก็เจอปัญหานี้บ่อยนะฮะแล้วก็แล้วก็ไม่ไม่จบ ไม่จบไม่สิ้นมีปัญหาแบบนี้อยู่บ่อยมีผู้หลง
ค่ะ
ครับ
เชื่อเยอะ
อืม
เรื่องของการเอาเงินไปลงทุนกับวงแชร์
ค่ะ
แล้วสุดท้ายเนี่ยวิธีการเหมือนกันเลยฮะช่วงระยะแรกๆสามเดือนห้าเดือนก็ตาม อาจจะได้นะ
จ่ายดี
กำไรเออจ่ายดีจ่ายเป็นปกติกำไรดีแต่ว่าท้ายที่สุดแล้วก็หนีไปแทบทุกรายเช่นเดียวกันกับรายนี้นะครับรวมมูลค่าความเสียหายรวมๆแล้วเนี่ยยี่สิบสามล้านบาทโดยประมาณครับ
อืม
นี่ครับคุณผู้ชมครับนางสาวนิตยาหรือว่านางสาวแนนครับคนนี้อายุยี่สิบเก้าปีนะครับเธอถูกตำรวจภูธรจังหวัดชัยภูมิเนี่ยติดตามมามาจับกุมตัวได้ที่บ้านญาติอยู่ในหมู่บ้านแห่งหนึ่งย่านลำลูกกาคลองสองครับ ในพื้นที่ตำบลคูคตอำเภอลำลูกกาจังหวัดปทุมธานีนะครับ ส่วนนายวิจิตรคนนี้เป็นพ่อครับอายุห้าสิบห้าปีก็ถูกจับได้ที่บ้านหลังหนึ่งในพื้นที่หมู่ที่สี่ตำบลนาเสียวอำเภอเมืองจังหวัดชัยภูมิพร้อมกับของกลางเนี่ยนะครับเขาก็ไปตรวจสอบไปยึดทรัพย์สินเพราะว่าต้องไปตรวจสอบดูว่ามันเชื่อมโยงกันเกี่ยวกับเรื่องของเงินที่มีผู้เสียหายเนี่ยเข้ามาลงทุนหรือเปล่าก็มีเป็นรถยนต์เก๋งนะครับยี่ห้อ
ค่ะ
Honda สีขาวป้ายแดงด้วยครับ ตามหมายจับของศาลจังหวัดชัยภูมิก็คือความผิดฐานร่วมกันฉ้อโกงประชาชนและร่วมกันกู้ยืมเงินที่เป็นการฉ้อโกงประชาชนและฟอกเงินด้วย ทีนี้จากการสอบสวนเบื้องต้นครับตัวนางสาวนิตยานางสาวแนนคนนี้เนี่ยเธอก็รับสารภาพนะครับเธอบอกว่าเธอเปิดวงแชร์จริงแล้วก็เป็นการเปิดวงแชร์เพื่อระดมทุนจากคนที่สนใจเนี่ยให้มาลงเงินครับให้มาลงทุนโดยแลกกับค่าตอบแทนสูง อย่างเช่น มีเงินอยู่ หนึ่งหมื่น บาท ไปลงทุนกับแชร์เนี้ยกับนางสาวแนนเนี่ย ลงเงินไป หนึ่งหมื่น บาทผ่านไปแค่สิบวันนะครับ ได้เงินกลับมาเนี่ยเป็นค่าตอบแทนเนี่ย หนึ่งพัน บาทนะ
ค่ะ
นะฮะ หนึ่งพัน บาทนะครับทีนี้พอได้แบบนี้ในระยะเวลาเพียงแค่สิบวันเนี่ยคนก็สนใจสิครับก็ไปร่วมลงทุนกันจำนวนมากประมาณสักหนึ่งร้อยสามสิบคน
อืม
ปรากฏว่าตอนหลังเนี่ยลูกแชร์กลับไม่จ่ายเงิน
อืม
นางสาวแนนเธอบอกว่าพอไม่จ่ายเงินเนี่ยเหมือนเงินมันก็ไม่โฟลว์อ่ะ
ค่ะ
สุดท้ายเงินมันสะดุดเอาไปจ่ายให้กับคนที่เขาลงทุนมาก่อนหน้าไม่ได้ สุดท้ายวงแชร์ล้มครับ เธอยืนยันบอกว่าที่เธอทำเนี่ย เธอไม่ได้โกงนะ แล้วเธอพยายามจะ ไก่เกลี่ยเจรจาพยายามคืนเงินทุกอย่างเธอบอกว่าเธอได้ขายทรัพย์สินทุกอย่างที่มีอยู่เพื่อพยายามใช้หนี้แล้ว ส่วนรถยนต์เนี่ยเธอยอมรับว่าเธอซื้อมาจริงโดยใช้ชื่อคุณพ่อเพราะว่าชื่อเธอเนี่ยติดแบ็คลิสต์นะครับเอาเดี๋ยวลองไปฟังเสียงหน่อยนางสาวแนนเท้าแชร์คนนี้ที่หลายคนตามหาสุดท้ายถูกจับตัวแล้วนะครับ
คือเราไม่ได้หนีเราไปปรึกษาญาติพี่น้องว่ามันจะต้องทำยังไงต่อไปเขาก็ให้ได้แค่คำปรึกษาแต่จะเอาเงินเราแบบว่าให้เราเอาเงินไปให้เขาฝากเขาไว้เป็นเงินสดหรือหลบหนีไปโอนเงินโยกผ่านเข้าบัญชีคนอื่นอันนี้แนนยอมรับเลยว่าแนนไม่ได้เอาเงินโยกผ่านบัญชีใครของพ่อของแม่ของอะไรแนนก็ไม่ได้โอนใส่ เพราะว่ามันไม่มีจริงๆมันไม่มีจริงๆไม่มีว่าแนนจะหอบเงินไปสุขสบายหรือคำที่เขากล่าวหาว่าแนนเนี่ย บอกกับคนนู้นคนนี้ว่าแนนติดคุกแค่ไม่กี่ปีแล้วแนนหอบเงินยี่สิบสามสิบล้านหนีออกมาแนนก็ต้องได้ใช้เงินสุขสบายอันเนี้ยแนนไม่เคยพูดว่าแนนต้องหอบเงินหนีหรือว่าแนนตั้งใจโกงบ้านล้มบ้านแนนไม่ได้ตั้งใจโกงไม่ได้ตั้งใจล้มบ้านจริงๆอันนี้ ยอมรับ
เธอยืนยันว่าเธอไม่ได้โกงนะครับแต่ว่าเงินที่หลายๆคนเอาไปลงทุนกับเธอเนี่ยลักษณะคือหมุนไม่ทัน
ค่ะ อืม
นะลักษณะคือหมุนไม่ทันนะครับ
คุณนิตยาบุญสูงเนินเมื่อกี้ถ้าคุณผู้ชมเห็นบนหน้าจอนะครับไม่ได้ขึ้นชื่อนะและนามสกุลผิดนะครับ
ค่ะ
ครับ
อาจจะชื่อและนามสกุลเดียวกันกับนักร้องดัง
ชื่อเหมือน
ซึ่ง
อืม
กัน
เป็นคุณแม่ของ The Toys นัก
อืมค่ะ
ครับ
ร้องดังเหมือนกันนะครับ
อืม
ครับ
แต่ว่าชื่อและนามสกุลเดียวกันแต่คนละคนกัน
อืมถูก
อ่าเดี๋ยวหลายคนจะ
นะครับอย่าเข้าใจ
ต้อง
เข้าใจผิด
ผิดนะครับ
ค่ะ
ครับทีนี้เนี่ยพอเธอยืนยันแบบนี้แต่ว่าณวันนี้เธอก็ตกเป็นผู้ต้องหานะครับเพราะว่ามีผู้เสียหายเข้ามาแจ้งความตอนนี้เนี่ยคดีนี้ปรากฏมีลูกแชร์เนี่ยหลายคนมาแจ้งความที่สภ.เมืองชัยภูมินะครับแล้วก็บอกว่าถูกเท้าแชร์เงินออมชื่อนางสาวแนนนี่แหละโกงเงินลงทุนไปปกติแล้วต้องจ่ายเงินเนี่ยสามวันห้าวันเจ็ดวันสิบวันเป็นระยะอยู่แล้ว
ค่ะ
นะครับแต่ท้ายที่สุดเนี่ยช่วงสามเดือนหลังเนี่ยครับ เธอไม่จ่ายดอกเลยฮะ สามเดือนหลังเธอเงียบไปแล้วก็ยังปิด Facebook หนีหายไปอีกด้วยผู้เสียหายบอกว่าเท่าที่คุยกันในวงเล็กๆตอนนี้เนี่ยค่าเสียหายรวมๆแล้วไม่น้อยกว่า ยี่สิบสาม ล้านบาทแล้วครับ ขณะที่หนึ่งในผู้เสียหายบอกว่ามีผู้เสียหายมากกว่าหนึ่งร้อยสามสิบรายแบ่งออกไปในแต่ละพื้นที่แต่ละอำเภอตอนนี้กำลังรวบรวมเพื่อนๆอยู่ครับ แล้วก็รวมไปถึงผู้ใช้ Facebook ที่ถูกนางสาวแนนคนนี้เนี่ยหลอกนะครับก็พยายามรวบรวมรายชื่อกันมาจะได้มาแจ้งความเอาผิดร่วมกันซึ่งสาเหตุที่หลายคนเชื่อแล้วก็ยอมลงทุนเนี่ย เช่นเคยครับ ผู้เสียหายบอกว่าตอนแรกเนี่ยมันได้กำไรจริง
ค่ะ
มันได้เงินคืนกลับมาจริงๆตามที่เขาบอกไว้ตามที่เขาโฆษณาไว้เลยนะครับแต่ว่าผ่านไปไม่นานเนี่ย
อืม
สุดท้ายไม่ได้เงินสามเดือนหลังฮะ และตอนนี้บอกว่าอยากให้เอาเงินมาคืนโดยเร็วด้วย
ค่ะ
เสียงของผู้เสียหายหนึ่งในผู้เสียหายที่ได้รับความเดือดร้อนจากการร่วมลงทุนในวงนี้นะครับ
โอ้โหเห็นนะฮะว่าห้าวันก็มีได้ ห้าเปอร์เซ็นต์ เจ็ดวัน
ครับ
เจ็ดเปอร์เซ็นต์ สิบวัน สิบเปอร์เซ็นต์
อืม
ไปทำธุรกิจอะไรแล้วได้แบบนี้
อืม
ครับ
ไม่มีหรอกครับสุดท้ายก็โดนหลอกอย่างนี้เหมือนกันนะฮะ